ผมอยู่ที่บูธ Suzuki ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็แน่นอนครับ รถใหม่ที่สุดในบูธก็คือ Suzuki Fronx นะครับ ไปขับกันมาแล้วนะครับ พาไปดูตัวรถกันมาแล้วนะครับ ว่าเวอร์ชั่นประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้นี่คือ Fronx เอามาแต่งแบบ racing เป็นรถแข่งใช่ไหมนี่เขาจะลงแข่งที่ไหนเนี่ย โอ้โห บงเบาะเปลี่ยนหมดเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าเขาจะลงมอเตอร์สปอร์ตนะ ทำเป็นเล่นไป
ถูกใจคนใช้รถยนต์ไฟฟ้ากับสถานีชาร์จ พี ที Giga อี วี รองรับตู้ชาร์จ Elect by EGAT พี ที ห้า ตู้ชาร์จ จำนวน สิบ หัวชาร์จไฟฟ้า ที่สถานีบริการ พี ที Giga อี วี สาขาลาดพร้าว วังหิน และสำหรับผู้ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ผมขอแนะนำน้ำมันเครื่อง พี ที Magnetron Ultra Synthetic ครับ
พาไปดูตัวรถกันมาแล้วนะครับว่าเวอร์ชั่นประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการชนนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ก็มีให้เนาะพวงมาลัยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนมีให้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ขาดหายมันก็หลักๆ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับที่ไม่ได้มีให้มา ก็เป็นรถไฮไลท์ในบูธซูซูกินะครับ มันก็มีความคุ้มค่าในแง่ของ maintenance เรื่องของการบำรุงรักษานะครับ Suzuki ก็จะชูจุดนี้อยู่แล้วเนาะใครที่แบบยังไม่เคยเห็นตัวรถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนาะสามารถมาดูได้ ตอนนี้รถเนี่ยเริ่มมีป้ายแดงวิ่งแล้วนะ มี Head Up Display ด้วยนะ เห็นแบบนี้นะครับ มีกล้องนะครับส่อง และค่อนข้างทำงานได้ดีนะครับ Fronx เนี่ยถ้าเทียบว่ามันเป็น บี เอส ยู วี ถ้าเทียบกับในตลาดอย่างเช่น Yaris Cross ผมว่าระบบ safety ของเขาอะช่วยเหลือการขับขี่อะ Fronx ทำงานได้ดีกว่า เพียงแต่ว่า Yaris Cross อะมันมีความครบครันในเรื่องของว่ามันมีเบรกมือไฟฟ้าด้วย แต่ถ้าเอาความเนียนในการใช้งานนะครับควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรพวกเนี้ย Fronx อ่ะโดดเด่นกว่า และเห็นแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็น Full Hybrid เป็นแค่ Mild Hybrid เนี่ยแต่มันประหยัดนะครับ ไปขับที่ลาวมาวิ่งกันหวดๆเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตรนะครับหวดๆนะ บางช่วงมีแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีการจำกัดความเร็วเท่าไหร่ที่ลาวนะครับแล้วก็เป็นทางด่วน ถือว่ามันมีความประหยัดอยู่นะครับ แล้วก็คุณภาพงานประกอบอ่ะผมว่ามันโดดเด่นในเรื่องของถ้าเทียบกับ Yaris Cross นะ แล้วก็ handling โดยรวมโอเค ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลเก็บอาการได้ดีนะครับ เนี่ยฮะ Fronx นะครับ ตัวท็อปสุดก็ เจ็ดเก้าเก้า เนี่ยครับ หน้าจอนะครับพวงมาลัย multifunction สวิตช์ เปิดปิดระบบต่างๆ แจ้งเตือนการชน lane keep กล้องรอบคันนะครับ ก็ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ใช้งานไม่ยาก เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่แบบใช้งานยาวๆก็ได้ นะครับ ก็นอกเหนือจากนั้นเขาก็จะมีตัว Suzuki Carry นะครับ ที่เอาไปแต่งนะเป็น รถต่างๆนะครับ วันนี้เขาก็เอามา collab กับดูคาติมนะครับ ไอติมไม่อ้วนนะฮะทำเป็นรถแบบขายไอศครีมนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ยังมีรถที่มาแต่งในงานอย่างเช่น Suzuki Swift หรือแม้แต่ Suzuki XL เซเว่น นี่แต่อย่างคันนี้ครับ คันนี้นี่คือ Fronx เอามาแต่งแบบ racing เป็นรถแข่งใช่ไหม นี่เขาจะลงแข่งที่ไหนเนี่ย โอ้โห บงเบาะเปลี่ยนหมดเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าเขาจะลงมอเตอร์สปอร์ตนะ ทำเป็นเล่นไป ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูไง ลิ้นนงลิ้นหน้า เป็นรถแข่งซะแล้วไม่ธรรมดา Fronx บูธปีนี้ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ เพราะว่ามีความแบบมินิมอลเลย คือ volume การขายไม่ได้เยอะมาก ตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยมันหดหมดเลยนะครับ เพราะนั้นก็ขายรถน้อยลงนะครับกำไรก็น้อยลง หรือบางทีอาจจะแบบบางปีขาดทุนด้วย ฉะนั้นการเข้างานอีเวนต์เนี่ยเขาก็ไม่อยากใช้เงินฟุ่มเฟือยมากนักนะครับ ก็ซื้อบูธ เพราะบูธเนี่ยแต่ละพื้นที่แต่ละตารางเมตรเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับ แบรนด์ไหนซื้อพื้นที่ใหญ่ก็จ่ายเยอะขึ้น แล้วก็ มีฝั่งนู้นนะครับแต่งนะฮะแต่งเป็นแบบสายแบบ touring หวานๆหน่อย ติดอุปกรณ์ด้านบนเป็นทูเล่เป็นกล่องเก็บของ หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพื้นที่รับจองนะครับ นี่คือบูธซูซูกินะครับในงาน Motor Expo อุ้ยแต่ที่สะดุดคือนี่ Swift ตัวนี้ นี่ wrap หรือเปล่า wrap ใช่ไหม เฮ้ยทำสีเหรอ เฮ้ยทำสีว่ะ เฮ้ยทำสีนะ เฮ้ยสวยเนี่ย ตัวนี้สวยเลยมีคิ้วดูดิ แล้วคิ้วแบบเรียบๆนะ อืมตัวท็อปด้วยมั้งเนี่ย อ่ะ นี่แหละครับ คือ บูธซูซูกินะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ก็มาดูตัวรถได้ครับ มาเดินเที่ยวงานรอบๆได้นะครับ ไม่ว่าสนใจรถบูธไหนแบรนด์ใดก็ตามสำหรับงานในปีนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ